สวัสดีตอนยามเย็นค่ะอ้อยทั้งวันเลย เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ ข้างหลังคืออะไรเอ่ย เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ เอากล้วยไม้ลงกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ยร้อน สุด บอกเลย โอ้ยเหนื่อยนะ <laughs> เห็นดอกไม้แค่นี้เนี่ยนะ จริงๆอะมันไม่ คือดอกไม้มันโทรมจริงนะ บอกเลย แต่ที่ยังยังดีนะคะที่ เจ้าของร้านเขามีสปิริตนะคะ ที่เขาจะเขาจะเคลมมาให้ ก็โอเคนะ อืม เรายังเกรงใจเขาเลย เพราะว่าจัดออกมาแล้วก็สวย เมื่อวานด่าซะ <laughs> แต่มันก็ไม่เหมาะสม ไม่ไม่ควรที่จะเอาดอกไม้แบบนี้มาขาย อันนี้เรื่องจริงนะคะ ถ้าเป็นเรา เราจะไม่ขายดอกไม้แบบนี้เลย จริงค่ะ คือปล่อยให้มันตายไปซะ หรือโละทิ้ง อันนี้คือดอกไม้ที่โทรม เชื่อไหมคะเมื่อเมื่อวานนี้ที่มาเนี่ยค่ะ อย่างแย่มาก ก็เอาลงลงลงเอ่อเอาน้ำใส่ถัง แล้วก็เอา เอ็ม ร้อยห้าสิบ ใส่มันลงไป แล้วก็ให้มันแล้วก็จับต้นไม้เนี่ยค่ะ แช่ทีละอันทีละอันเพื่อให้มันดูดน้ำมันเหมือนโอเอซิสอะค่ะ มันดูดมันปุ๊บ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 ดูดเต็มปุ๊บแล้วก็เอาออก หลังจากนั้นมาเสร็จมาปุ๊บอะค่ะ แล้วก็คือเอ่อรดน้ำมันอีกครั้งหนึ่ง พอรดน้ำอีกครั้งหนึ่งเสร็จก็มันจะมีมันมันจะมีปุ๋ยเอ่อปุ๋ยน้ำอะค่ะ ที่เป็นพรีโปรไบโอติกอะคะที่มันเป็นเอ่อมันเป็นจุลินทรีย์อะธรรมชาตินะคะของพี่หมอก็เลยมาฉีดมันซะระดมฉีดเลยค่ะ ก็คือเมื่อตอนเช้ามามาก็เออเห็นว่าใบมันเริ่มมันแข็งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแต่ต้องมาเลาะเยอะทิ้งทิ้งเยอะค่ะ ทิ้งเยอะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ โอ้ยเหงื่อเข้าตา นี่นะคะ ที่จัดใส่กระถางแล้ว เรียบร้อยค่ะ จัดใส่กระถางเรียบร้อย แต่ว่ายังไม่ได้ดาม ยังไม่ได้ดามเขาเรียกอะไรนะคะ ดามฟอร์มมันค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก่อน เพราะวันนี้ค่ำแล้วไม่ไหว ร้อน เห็นอย่างนี้นะ ก็ ก็เหนื่อยนะจ๊ะ เนี่ยเวลาดามฟอร์มมันก็จะขึ้นตรงแนวมาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาดามฟอร์ม ฟอร์มกล้วยไม้ค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวจะประคบประงม คือไม่รอแล้วล่ะค่ะ มันจะเป็นยังไงก็ให้มันเป็นไป ไม่รอให้มัน เอ่อเขาเรียกอะไรนะคะ เขาบอกว่า เอ่อ ให้พักกล้วยไม้นี่คือ คือให้ปุ๋ยเลยค่ะ วันนี้จะรดน้ำให้ชุ่มเลย แล้วก็ให้หลังจากนั้นก็คือจะให้ปุ๋ยพร้อมกับฮอร์โมนเลย เพราะมันต้องเร่งอะค่ะ มันต้องเร่งให้มันฟื้นตัวให้เร็วที่สุด เพราะว่ามันต้องใช้งาน ผู้ใหญ่จะเอาไปใช้งานค่ะ ก็เลยต้องนั่งทำให้ ถ้าไม่ใช่นะคะ ไม่ทำค่ะ เพราะว่ามันมันไม่ได้ทำง่ายนะ บอกเลย ทั้งวันเนี่ยค่ะ เสร็จค่ำพอดีเลย <laughs> กล้วยไม้ของเราแต่เก่าก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะ จะได้จะได้อวดอาจารย์อาจารย์ช่าง วันนี้อาจารย์ช่างไปทัวร์นาเมนต์นะคะ <laughs> คุณพิมพ์ก็เลยเอ้ยไม่ใช่หนูพิมพ์ก็เลยต้องจัดอยู่คนเดียวที่ที่สมาคมค่ะ พรุ่งนี้จะได้เจอกับครูกับพ่อครู เดี๋ยวนี้ก็เป็นพ่อเป็นพ่อเป็นลูกกันแล้วนะคะ พ่อครูค่ะ พ่อครู โอเคนะคะ เดี๋ยวขอไป ไปเอ่อเอาน้ำรดต้นไม้เอ้ยรดต้นไม้แล้วก็เอาปุ๋ยฮอร์โมนใส่ให้มันเต็มที่เลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันนะคะ บ๊ายบาย